สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขายบ้านขายช่องนะครับ รายการที่ขายอสังหาราคาโคตรดีนะครับ ในกรุงเทพมหานครครับ วันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาพบกับคอนโดที่ฮิตที่สุดในปีนี้นะครับ ก็คือคอนโด บี ยู โชคชัยสี่นั่นเองครับ โครงการนี้นะครับตั้งอยู่บนถนนโชคชัยสี่ ซอยแปดนะครับ และไฮไลท์ก็คือว่าใกล้รถไฟฟ้านะครับ ในราคาแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่าครับ อ่า เรามาถึงห้องกันแล้วนะครับ โดยห้องนี้นะครับอยู่ชั้นแปดตึก B นะครับ ห้องเนี่ยมีการกั้นกระจกนะครับ เป็นสัดส่วนแยกสองห้องนะครับ ก็คือว่าแยกเป็นห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะครับ ซึ่งห้องอื่นเนี่ยไม่มีการกั้นแบบนี้ให้นะครับ ห้องอื่นในโครงการเนี่ยจะเป็นสตูดิโอนะครับ ส่วนพื้นนะครับที่ท่านเห็นนะครับ เราใช้กระเบื้องยางนะครับ เป็นแบบคลิปล็อกเนาะ จะมีความต้านทานน้ำค่อนข้างสูงนะครับ ดีกว่ากระเบื้องลามิเนตทั่วไปนะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ โดยที่เฟอร์นิเจอร์นะครับที่เราแถมมานะฮะ ในวิดีโอที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่หมดเลยนะครับ และสังเกตตรงกำแพงนะครับ ตรงหัวนอนกับตรงโซฟาเนี่ย เราจะมีลูกเล่นนะครับ ใช้ไม้เนี่ยมาทำเป็นลายอัดนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผม ลืมบอกไปนะครับ ห้องนี้นะครับ ขนาด สามสิบ ตารางเมตรครับเดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกันนะครับ โดยที่โซนห้องครัวเนี่ยจะเป็นครัวปิดเนาะ ไม่มีกลิ่นอาหารเข้ามาได้นะครับ และทางเรายังแถมตู้เย็นและไมโครเวฟใหม่แกะกล่องให้เลยนะครับ ตรงระเบียงนะครับ เราก็ให้ตะข่ายกันนกมาเรียบร้อยนะครับ และสังเกตนะฮะว่าวิวของห้องเนี่ยจะวิวโปร่งโล่งสบายนะครับ ไม่มีตึกสูงมากั้นวิวนะครับและไปที่ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนั่นเองครับ ห้องน้ำก็ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับเราจะสรุปให้ท่านผู้ชมฟังกันอีกทีนะครับ ที่นี่นะครับ โครงการ บี ยู โชคชัยสี่นะครับ ขนาด หนึ่ง ห้องนอน สามสิบ ตารางเมตร ชั้น แปด นะครับ วิวโล่งเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะมีทีวีให้นะครับ เป็นสมาร์ททีวี สี่สิบสาม นิ้ว มีตู้เย็น มีไมโครเวฟให้นะครับ และเฟอร์ที่เห็นในรูปนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทุกชิ้นนะครับ รวมถึงพื้นเนี่ยเราก็ทำใหม่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ในราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ถูกสุดในโครงการ หากใครสนใจซื้อนะครับ แต่ไม่มั่นใจในการยื่นสินเชื่อเนี่ย ทางเรามีบริการยื่นสินเชื่อฟรีนะครับ สามารถทำให้คนซื้อเนี่ยกู้ได้เต็มจำนวนนะครับ ไม่ต้องออกเงินควักเงินตัวเองสักกะบาท ใครสนใจซื้อแล้วไม่มั่นใจนะครับ กู้ไม่ผ่านเราคืนเงินมัดจำเต็มจำนวนครับ และอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ คอนโดเนี่ยมีข้อเสียตรงที่ไม่มีฟิตเนสและสระว่ายน้ำนะครับ แต่ว่าที่จอดรถสวนแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยมีให้ลูกบ้านทุกคนนะครับ ซึ่งใครดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ รีบทักผมมาเลยนะครับ แล้วเจอกันครับ
เป็นไงบ้างครับกับคลิปที่ผมเพิ่งนำเสนอไปนะครับ หากใครสนใจอสังหาตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง หก สี่ สอง หก สาม หก หรือว่าช่องทางนะครับผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจที่จะติดตามบ้านและคอนโดนะฮะหลังต่อไปที่ผมจะนำเสนอเนี่ยสามารถติดต่อได้ช่องทางนี้เหมือนกันครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หากท่านใดนะครับสนใจที่จะขายบ้านหรือคอนโดนะครับในกทมนะฮะสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีทีมงานนะครับคอยรับซื้อบ้านและคอนโดเนี่ยทั่วทั้งกรุงเทพนะครับ แล้ววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ